อืม มันให้ผู้ผู้ฟังเข้ามาจอยด้วยไม่ได้ ลบเลย อืม
มาคุณผู้ชมกลับมาในช่วงแก้มือกันนะคะ หลังจากที่เราคุยกันในภาพรวมของทองคำแล้วก็ฟิวเจอร์ไปแล้ว กลับมาที่หุ้นบ้านเรากัน กรอบยังไม่ไปไหนนะ เราคุยกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะพี่พงศ์พูดคุยกันต่อในสัปดาห์นี้กันว่าถ้ากรอบไม่ไปไหนแบบนี้
ครับ
จะเอายังไงดีคะพี่ volume volume บางวันก็เยอะบางวันก็น้อยน้อยวันนี้ก็น้อยนะเนี่ย
ก็ยังยังถือว่าดี นะครับ ที่มาเวลากองลงมาแล้วมันจะ volume จะน้อย แต่ตอนขึ้น volume จะเยอะนะครับ ก็ยังทำให้ตรง แนวรับตรงพันสามนี่ก็ บวกลบนิดหน่อยนะครับพันสามถึงพันสามร้อยสิบก็จะมีความแข็งแกร่งขึ้น แต่ ยืนอย่างนี้นานๆไปก็ไม่ค่อยดี
โอ้ประเด็นคือมันนานไปไงพี่ ถ้ามัน
เออ
ถ้ามันรีบๆขึ้นไปนะก็จะจะก็จะดูสบายใจกว่านี้
ก็ ก็ ไม่เป็นไรถ้ามันหลุดเราค่อยๆมา short กัน
อืม
นะครับ ถ้ามันหลุดพันสามเรา volume มาเนี่ยมาหกเจ็ดหมื่นอ่ะเราค่อยค่อย short กัน นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็อึดอัด ขึ้นก็ไม่ขึ้น แล้วก็มานั่งเสียวด้วยจะหลุดไม่หลุดจะหลุดไม่หลุด
อืม
นะครับ แต่มันก็เด้งขึ้นไปหลายรอบนะ แต่ก็มันก็ ยอมรับว่ายากมากช่วงนี้นะครับ ภาพรวม นะครับ มันก็หมดแล้วผลประกอบการอะไรก็หมดแล้วแล้วตอนนี้จะไปโฟกัสเรื่องอะไรยังก็ยังไม่ชัดเจนนะดูค่าเงินนิดนึง
อืม
เอ่อ นะครับ ก็ ค่าเงินก็ เตรียมจะ rebound อีกแล้ว มันก็จะเป็น เป็นปัจจัยลบ นะครับ แต่หลังๆมันก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับ ระหว่าง ดัชนีกับค่าเงินนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นิ่งสงบกันทั้งทั้งโลกเลยนะครับ เอ่อบ่ายมา เปิดมาทางยุโรปลบนิดหน่อยนะครับ
อืม
ก็ ครึ่งเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ ของเราเองก็เลยน่าจะเปิดลบตามไปด้วย เปิดใกล้ๆลบอะนะครับ ก็
อืม
เริ่มเริ่มไปอิงกับ กับเมืองนอกมากขึ้น ในในประเทศก็ไม่รู้จะอิงอะไรเหมือนกัน ครับ
ไม่มีปัจจัยบวกอะไรใหม่ๆเลยเนาะพี่เนาะ
อืมก็เมื่อปัจจัยลบก็ไม่ไม่ค่อยมีแต่มีประเด็นเรื่องของ จี ดี พี นะครับ ที่ติดลบ
จี ดี พี ต้องถือว่าบวกใช่ไหมต้องถือว่าบวกใช่ไหมพี่พงษ์
อืมไม่บวกนะในสายตาพี่เพราะตรงนี้เอ่อลบสิบสอง
ก็ลบน้อยกว่าที่คาดไง
แต่แต่ตรงนี้เนี่ยมันรวมสามเดือนที่เราแจกห้าพันด้วยนึกออกไหม
อืม
ห้าพันสามเดือนหมื่นห้าคนละหมื่นห้า ยอดเป็นแสนล้านอ่ะ มันอยู่ใน going government spending ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ ออกมาดูเหมือนดีแต่ว่าประเด็นก็คือ quarter สามไม่มีแล้วนะ
ไม่พี่พี่พงษ์ฟันธงเหรอเดี๋ยวเผื่อมีอีกนะ
ต้องมาลุ้น หมด กระตังแล้วมั้ง
<laughs>
ไม่ไม่น่าจะมีแล้วนะครับยิงไปชุดใหญ่เลยตอนนั้นแจกแหลกลาเลยอ่ะ นะครับสามเดือนแล้วก็โควิดมันก็ไม่ไม่ได้
อืม
ก็ยังไม่มีแต่มาสามไม่น่าจะมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ต้องต้อง ตัวเลขจริงๆเราจะออกมาเนี่ย จะจะถึงยี่สิบกระเป๋าก็ไม่รู้
อืม
นั่นอีกอีกนานช่างมันเอาไว้ลุ้นอันนี้ฝากไว้ให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับว่าอย่าเพิ่งดีใจกับตัวเลข สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีตัวเลขของการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ชุดใหญ่ๆเพียบเลยตรงนั้นนะครับในสามเดือนสามในใน quarter สองนะครับ
อืม อ่ะถ้าอย่างนั้นทำไงดีคะพี่พงษ์ว่าไงดีณวันนี้
ก็รอ รอรอถ้าหลุดก็ short พันสาม
หลุด ให้รอถ้าหลุดพันสามเหรอ
หลุดพันสามแล้วก็ค่อย short ไม่งั้นก็ก็ยังถือได้ไม่มีอะไรเออค่อยค่อยค่อย
หลุดพันสามลงมาค่อย เอส
cut หรือค่อย short เพิ่ม ถ้ามีหุ้นอยู่ก็ cut ทิ้งหลุดพันสามแล้วก็เปิด short ในตัว ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับเพื่อ
อืม
เพื่อทำกำไรในขาลงทันทีแต่ถ้าอย่างนั้นจะให้ลองตรงนี้ไหมก็ไม่เอาอ่ะมัน ยืนนานไปก็เสียวไปอืมแล้วจริงๆเนี่ยมัน น้องจอยลองตีเป็น horizontal
อืม
ตัวบนก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ตัวล่างอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เส้นออกให้หมดเลย
เราใช้อีมใช้ใช้เส้นค่าเฉลี่ยไหมพี่
ไม่ใช้ ไม่ใช้ไม่ใช้
อืม
เออแล้วตัวล่าง
เอา อี เอ็มเอออกนะ
เอาเส้นหนึ่งนั้นออกไปเลยเส้นสีแดงสีแดงออกไปเลย นะแล้วก็ ทำให้มันกว้างขึ้นหน่อยหนึ่ง ขยายมันกว้างใช้ลูกศรลูกศรขึ้นลูกศรเออเออเออ เนี่ยนะครับจะดูตรงซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือมันจะเป็นเป็น เป็น channel ที่ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นข้างบนเป็น triple top นะครับขึ้นไปชนสามรอบมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆนะเอาใกล้ใกล้เคียงกัน
อืม อืม
ข้างล่างก็ลงมาสองรอบเป็นเป็น double top ตรงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่ กับ หนึ่งพันสามร้อย ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้ว point ก็คือว่า มันเด้งขึ้นไปพัน พันสามร้อยห้าสิบสามตรงนี้ มันถือว่าเป็น failure swing ชนิดหนึ่ง ที่บอกไม่ค่อยสบายใจไงเพราะว่า ตัว failure swing เนี่ยก็คือปกติมันต้องสวิงครบวงใช่ไหม อันนี้สวิงสวิงไปได้ครึ่งแค่ครึ่งวงแล้ว แล้วมากองกองเพราะนั้นมีแนวโน้มเหมือนกันว่ามันจะหลุดพันสาม
อืม อันนี้คือ
อันนี้ advance นิดนึง advance นิดนึงอันนี้ pure technique เลยนะครับ pure technique ชั้นสูงหน่อยหนึ่ง นะครับในการอ่านอาการว่า โอกาสจะเบรก ลงกับเบรกขึ้นเบรกลงมันมีมากกว่า
อืม ก็ให้น้ำหนักงั้นก็เฝ้าแล้วกัน คุณผู้ชมก็เฝ้าแล้วกัน คือ
ครับ
ถ้าลงมา test เฉียวๆใกล้ๆกับด้านล่างอีกทีนึง อันนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังแล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าใครที่
ครับ
ที่ศึกษาเรื่อง ที เฟก มาก็อาจจะต้องเอามาใช้ด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ งั้นมาดูกันในหุ้นที่คุณผู้ชมถามเข้ามาบ้างดีกว่า ดี แท็ก
อืม
แนวโน้ม ดี แท็ก
ดีแท็ก
งบออกมาแล้วเนาะ คุณผู้ชมที่มีหุ้นอยู่ก็ ถ้าถ้าจะอิงกับ Fundamental ก็ดูตามด้วยนะคะ
กลายเป็น
อ่ะ เลี้ยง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  <laughs> เอามาเลี้ยงเลี้ยงอยู่โซนล่าง
อื ม ก็ เออก็ก็ แบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนโซนบนก็จะมี แนวต้านแรกสี่สิบสอง สี่สิบสองก็เยอะแล้วจากตรงนี้นะครับอืมก็ยืนสงบเรียบร้อย ก็คงไม่มีอะไรดู pattern แล้วก็อืม จะซื้อ ซื้อก็ต้องถือแล้วรอรอรอนานหน่อย
แต่เหมือนเขาสู้ที่แนวรับตรงนี้นะพี่พงษ์
นะครับ แต่ก็ก็สู้ volume แห้งเรียบร้อยละอืม
อืม
ก็รับรู้ข่าวร้ายไปเยอะพอสมควรแล้วลงมาจากห้าสิบ กลายเป็นตัวทรูกลายเป็นงบประมาณดีกว่าคาด
เออ อ่ะ ถ้าเขาถ้าเขายืนแถวๆแนวรับนี้แล้ววอลลุ่มแห้ง
อืม
อันนี้ อันนี้ รับได้
ไม่เอาเสียเวลา
เหรอ
มีแต่ว่ามีอยู่ก็ถือถือได้ ไม่รู้จะ กองอยู่นี่อีกนานน้ำจอย ซื้อตัวที่มันมีอาการดีกว่านี้ไหม
<laughs>
อันนี้ก็นิ่งสงบสลบสลายอ่ะอืมรอมันตื่นก่อนค่อยมาเล่น
<laughs> อืมจะได้ อ่าจะไม่เสียโอกาสใช่ไหม งั้นเดี๋ยวรับไปทรูล่ะไปทรูใช่ไหม
ใช่
พี่พงษ์
ไปไปทูโอเคกว่าทูแต่ทูยังไม่ไม่ไม่ผ่านแนวต้านนะ
อืม ทรูก็ลุ้น
ทูก็ติด ติดติดอยู่สามบาทห้าสิบ นะครับเบรกได้ก็ก็ก็เฮนะครับเบรกได้ก็สามบาทแปดสิบ
จริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
ครับ
จะผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่านสรุปไม่ผ่าน
เออตลาดมันมันย้อยๆด้วยอ่ะอืม
อืม ก็เอาให้ เอาให้ผ่าน สามบาทห้าสิบ ไปก่อน ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเลือก
ค่อยค่อยเล่นนะกันอืม
นะคะ
ครับ
แต่ไม่รู้คุณผู้ชมมีอยู่แล้วหรือยังสำหรับ ดี แท็ก นะ แต่ว่าก็ ก็ดูแนวโน้ม
โอ้โห ไอถุงมือยาง
<laughs>
มันจะสลิงยิงโลดเลยเมื่อวานจะฟอลนี่จะลิงอีกแล้วเออเอาเข้ามา
<laughs> เอาไหมอ่ะ เอาไหมล่ะ
<laughs> ไม่รู้
สู้กับเขาไหมล่ะ
ไม่ไม่สู้แล้ว
<laughs> นี่ไงเขียวแท่งแรกอะ
มันโหดเกิน
เขียวแท่งแรก
แต่ถ้าถ้าตามตามเทคนิคเขียวแท่งแรกก็ต้องซื้อนะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็เป็นรูปรูปไต star เป็น morning star ชนิดหนึ่งด้วย
อืม
อืม ก็ถ้าถ้าตามเพียวเทคนิคก็ต้องซื้อนะครับ
<laughs> อืมสำหรับใครที่เฝ้านะสำหรับใครที่เฝ้า
แต่ถามว่าตัวเองจะเล่น อันนี้นะคือถ้าเราแนะนำเฉยๆเนี่ยเราก็บอกเออมันเป็นสัญญาณซื้อ แต่ถ้าบอกกับตัวเองจะซื้อไหมไม่เอา <laughs> กลัว โอ้โหโหดแล้วก็
<laughs> ซี พี โอ
ซี พี อาร์ เหรอ
ค่ะ
อันนี้หลุดทุกแนวเลยนะครับ
อืม
หลุดทุกแนว คงไปเริ่มกันหกสิบต้นๆ หรืออาจจะหลุดหกสิบด้วย ถ้าพูดถึงตัวที่ถูกกระทบจาก จี ดี พี ก็ก็นี่แหละเซเว่นก็โดน โดนเต็มๆแหละ อืมคนไม่ยอมเสียเงินจริงๆนะ
อืม
กระทบทุกวงการ
หลุดหลุดแล้ว volume เยอะด้วยเนาะ
อืม ตอนแรกวัดไว้แค่หกสิบสอง แต่วันก่อนวัดไว้เยอะกว่านั้นแล้วกันนะ อันใหม่เนี่ย
อืม
target อยู่
แล้วแล้วทำยังไงดีพี่พงษ์มีนิวโร
ประมาณหกหกสิบ ก็ต้อง short against port นะครับ มีอยู่
ถ้ามีอยู่ก็คือขายเอาไปก่อนแล้วไปรอรับใหม่
ก็อย่าอย่าบอกว่า ไม่เป็นการ management เอ่อ manage cost management นะครับ เป็นการลดต้นทุนในอดีตลง เราไม่ได้ cut loss นะ ถ้าเราบอก cut loss คนไม่อยากขาย เรา short against port ขายแล้วก็แช่งให้มันลง
อืม อืม
แล้วก็เพื่อไปรอซื้อคืนนะครับหกสิบบาท แล้วก็จะประหยัดไปได้สี่บาท ครับ
อืม กราฟ
อะไรนะ
กราฟกราฟลงไฟฟ้าโอ้ลงไฟฟ้าลงทั้งกลุ่มเลยแฮะ
ทียู นี่เนี่ย อยู่ๆก็เพิ่มทุน ทำเพื่อนฝูงเละหมดเลย
เออ
ก็ยังนิวโลด้วยนะวันเนี้ย
อืมเมื่อ
ตายแล้วใส่
เมื่อเช้าดูดูบีกริมก็มีนิวโรพี่พงษ์
พันสามฉันจะเอา พันสามฉันจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
เนี่ย โรงไฟฟ้าเดี๋ยวดูจี
เป็นตัวดาวรุ่ง
พี เอส ซี สิ จี พี เอส ซี ยังไม่นิวโลแต่ว่าก็
โอ้
อืม
ต้องขายละ วัดเราได้ยี่สิบห้าบาท
กราฟเหรอพี่
อืม <laughs> ลองวัดดู ได้ตรงโลเดิมอะโลเดิมซ้ายมืออะ
อืม
อืม ก็บอกแล้วมันพี่เคยพูดแล้วตั้งแต่ตั้งแต่มันประกาศเพิ่มทุนเมื่อเดือนก่อนจำได้ไหม
อืม
ว่ามันข้อหาประหารเลยนะ เพิ่มทุนอยู่อยู่ก็เพิ่มทุนเนี่ยซีซัวก็เพิ่มทุน ถือสามากอ่ะ อืม
อืมแต่มันก็แบบมันมันก็เหนือความคาดหมายจริงอะนะ
แล้ว แล้วก็ไอ้นั่นด้วย แล้วแล้วไป มีเงินสดเหลือไปซื้ออินทัชด้วยนะ <laughs> มาเพิ่มทุน งง
อืม
ครับ
อ่ะอีกตัว พี ที ที จี ซี วันนี้หุ้นใหญ่ๆก็ จี ซี ก็ลงแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้โอเคนะ จี ซี เนี่ย จี ซี กลายเป็น ชนนานไปก็ไม่ดีนะมันชนแนวต้านมันอยู่ที่ ที่ท็อปมันอยู่ที่บริเวณห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบอ่ะ
อืม
ชนไปนานเดี๋ยวจะล่วงลงไปข้างล่างใหม่ ล่วงไปนะรับก็อยู่ลึกด้วยอยู่ตั้งสี่สิบห้าบาท แต่ถ้าเบรกนี่เป็นเรื่องเลยนะเบรกห้าสิบสองบาทได้นี่เฮเลยห้าสิบเอ็ดบาท
อืมเพราะมันเพราะมันก็ชนเกินเกิน หลายครั้งไปละ พี่พงษ์ให้น้ำหนักมาเพราะมันอยู่โซนบนนะ
นานไปหน่อยเนี่ย ใช่ใช่นานไปแล้ว ไม่ดี
คือถ้าจะเบรกควรรีบไปควรรีบไปตั้งตั้งหลายแท่งแล้ว
เดี๋ยวจะย้วยลง อืม
<laughs> อ่าแล้วถ้ามีอยู่ทำยังไงเนี่ยมีอยู่ทำยังไง
ถ้าตลาดหลุดพันสามก็ลงมาใหม่ ขายไปก่อน
ขายไปก่อน
ผ่านได้ก็ค่อยมาซื้อคืน ยอม คือถ้ามันผ่านได้เราก็จะซื้อคืนเราก็จะเสียประมาณบาทหนึ่ง
อืม
บาท เท่าไหร่เอ่อมันติดนะต้านมันติดอยู่ห้าสิบเอ็ดห้าสิบ แต่ถ้ามันหลุดหรือรอถ้ามันหลุด หลุดสี่สิบเก้าค่อยคัดก็ได้ สี่สิบเก้าแล้วก็ช็อตแล้วก็ไปรอซื้อคืนสี่สิบห้า
อืมก็ตามกรอบเข้าไป
อืม ใช่ครับ
อืม มีแต่หุ้นแบบชนชนแล้วยังไม่ยอมข้ามเนาะ
มีก็ มีก็ชนแนวต้านกับ กับหลุดแนวรับ
อืม <laughs> ดีกว่ารุ่นแล้วเหรอจริงจริงจริงอาเซียน
ครับ
A S I A N
A S I A N
อ่ะ
เอาอย่า อีกาสามตัว
นี่อีกน่าจะฝูงหนึ่งแล้วพี่เกินสามแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ใส่ moving ไปให้ ของจอยใส่ลำบาก ก็คือ ตรงนี้พอดีเลยยี่สิบห้าวัน
ยี่ห้าวันนะ
ที่บริเวณเก้าบาทยี่สิบ ถ้าเอาไม่เฮ้ยมันเด้ง
คือถ้าเป็นถ้าเป็นตัวถ้าเป็นหุ้นรายตัว
มันเด้งอยู่นะมัน มันเด้งอยู่นะเมื่อเช้ามันลงไปเก้าสองห้าแล้วก็เด้งมาเก้าเจ็ดศูนย์ก็ ก็ลุ้น ก็โอเคก็ถือว่าชนแนวแนวรับแล้วเด้งนะครับ
ใช่มันเหมือนมันพยายามมันพยายาม
แล้วก็จะปิด ปิดใกล้ๆไฮ ปิดใกล้ๆสิบบาทได้นี่
จะจะเลี้ยง
ก็จะจบจบ จบการปรับฐานเพราะว่า ไอ้แท่งแดง สามแท่งหลังนี้วอลลุ่มไม่มีนะ
อืมมีหลักๆอีกวันที่แท่งแดงใหญ่วันแรก
ยัง เอ่อทำนิวไฮแล้วทุบลงมา อันนั้นก็เป็นดับปรับวิญญาณแต่ตรงนี้มันก็ ก็มาเยอะแล้วนะจากสิบสามบาท
อืม
ลงมา สิบสองบาทห้าสิบลงมาเก้าบาท ยี่สิบนี่ก็เยอะพอสมควร
อ่ะพี่พงษ์ให้กลับกลับไปยืนสิบบาทก่อนเหรอ
ก็ยังพยายามจะรักษา เออแต่ตรงนี้ดูแล้วก็พยายาม พยายามจะ รักษาแนวโน้มขาขึ้นไว้อยู่นะ
อืมใช่เพราะว่าถ้าใส่ยี่สิบห้าวันตามที่พี่พงษ์ไปมันก็เลี้ยงอยู่เหนือเส้นตลอดเลยอะมีแค่มีแค่ปริ่มๆสองวันเนี้ยให้ลุ้นหน่อย
อืมมัน พอดีเป๊ะเลย อืม เออนิดหน่อยไม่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 ซีเรียสอืมครับ
อืมเพียงแต่ว่าต้องอาศัยความพยายามปีนกลับขึ้นไปเหนือเส้นให้ได้
ให้ให้เป็น ไอ้ดี bullish engulfing ให้ได้นะครับ
อืม สวัสด
เป็นแท่ง เป็นแท่งเขียวเต็มแท่งแดงเออพูดภาษาเทคนิคเลย คน
เออจริงจริงๆ
ไม่รู้เรื่องอืม
เดี๋ยวนะไอ้แท่งเขียวที่มัน <laughs> ที่มันจะไปหักล้างสี่ห้าแท่งนี่ได้มันต้องใหญ่ขนาดไหนแล้วพี่พงษ์
ก็ต้องสิบบาทเนี่ย
สิบบาทหักล้างได้เลยเหรอ
ได้เลย ครับ
อืม อ่ะสวัสด
S A W A D ตายตาย
อืมอันเนี้ยพออยู่
ขาลงเต็มตัวเลย
พออยู่ใต้เส้นเราก็จะเห็นมันเป็นแนวต้านเนาะ
ยี่ห้าวันกด กด ไม่ได้เป็นแนวต้านไม่เท่าไหร่แสดงว่ามันเป็น bearish เป็นขาลง
อืมเพราะทำนิวโรไปตลอดเลย
มันโดนอันนี้ก็พื้นฐานด้วยแหละโดนแบงก์ชาติถล่ม เหยื่อรายต่อไปต่อจาก property
อืม
แบงก์ชาติ บริหารเก่งนะพังเลยแถบๆเลย โอ้โห เราก็ดู property รอดนะ
พอพอตี้เขาก็ดูมียอดขายกลับมานะ
เยอะไปคุยกับผู้บริหารทุกคนบอก อดทนอย่างเดียวไม่รู้ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดนะตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับมาตรการอะไร
แอล ทีวีเหรอ
อะไร L แอล ที วี อ่ะ
อืม
อืม รอบนี้ก็คง ไปลุ้นกันใหม่แถวสามหกนะครับ
อืมฮะ
ก็ดีใจได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนผู้ว่าสักทีฮะ
เดี๋ยวนะ สวัสดิ์ลุ้นกันใหม่แถวสามหกโลซ้ายมือนี่เลยเหรอ
อ๋อ เออ ก็โดนลดดอกเบี้ยโดนแคปดอกเบี้ยโดน ก็เรียกอะไรอ่ะ หัวใจเลยอ่ะเข้าหัวใจตรงเป้าเลย ทะลุเลย
เออเพราะอันนี้เราประเมินจากตรงจากวันนี้นะคะเพราะว่าจริงๆเราไม่เห็นคือมันมันทำนิวโลไปเรื่อยๆก็เลยต้องยึดโลทางซ้ายมือไว้
ใช่ไม่มันเป็น Head and Shoulder Top
Head and Shoulder Bottom
เออ bottom ไม่ได้ top top
Top เหรอ
นี้เรียกว่า top
อ่ะ Top
เพราะว่าถ้าหัวหัวอยู่ข้างบนเรียกว่า top หัวอยู่ข้างล่างเรียกว่า
อ่ะ เดี๋ยวนะกำลังนึกอยู่ว่ามัน
bottom โอ้ยทำ เรา
ไหล่ขวาอยู่ตรงไหน
เราทำเรางง ไหล่ขวา
ไหล่ขวาอยู่นี่เหรอ
อยู่ห้าสิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าบาทเนี่ยอืมห้าสี่ห้าสิบ ไม่ใช่อันนั้นไหล่ซ้าย น้องจอยสลับด้านว่ะ
นี่เหรอ
ไอ้ที่ลูกศรของของหนูว่านั่นคือไหล่ซ้าย
ไม่มันมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ทำ horizontal ที่บริเวณสี่สิบเจ็ดบาท
อืม
ทำเส้น horizontal ที่สี่สิบเจ็ดบาท
สี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวนี้ก็กับเซนน้องจอยเต็มเต็ม จับมือเขียนเลยนะ
<laughs> อ่ะ
สี่สิบเจ็ดเออแล้ว
สี่สิบเจ็ด
เห็นยังไอ้ซ้ายมือที่เมื่อกี้หนู
อ่า
หนูติดเจาะนั่นน่ะไหล่ซ้ายไหล่ซ้ายมีอยู่สามสามสามหัว
อืม
ไหล่ขวามีสองหัว
อืม
อืม
อ๋อมันมัน
เห็นอะไรฮะ
มันสองหัวก็ได้ใช่ไหมไหล่นี่มีสองหัวก็ได้ใช่ไหม
ได้ ได้หัวหัวจะมีสองหัวก็ได้
<laughs> โอ้ต้อง
สามหัวก็ได้
ใช้จินตนาการพอสมควร แต่อ่ะถ้าต้องดูต้องดูบ่อยๆใช่ไหมพี่พงษ์ถึงแบบดูปุ๊บรู้ปั๊บ
เยอะเยอะเยอะ แล้วแล้ว ก็ดูมาสามสิบปีดูวันละ
<laughs>
ห้าสิบรูปดูเป็นล้านแล้วมั้ง
อืม
ไม่แล้ว หนูดูนะอีก advance ไปอีกหน่อยหนึ่งนะ พอมันตัด moving ซ้ายมือสุดตรงตรง neckline ซ้ายมือสุดอะ
อืม
ยี่ห้าวันมันทำงานเลยนะมันขึ้นแล้วก็ เกาะเกาะยี่ห้าวันขึ้นไปตลอดเลย
อืม
พอมันหลุดยี่ห้าวันลงมาปุ๊บ มันกดจนเป็น ไหล่ขวาสองหัวแล้วก็หลุด
อืม
neckline ลงมาแล้วอืม
อืม
short ขายเปลี่ยนตัวเลยได้ก็ได้ก็ดี
อืมอืมถ้าคือถ้าถ้าฟังพี่พงษ์อธิบายแบบนี้แล้วถึงถึงได้รู้ว่าโอเคตรงเนี้ยมันเห็นตัวเลขตรงนี้เนาะที่สามสิบหกที่ว่า
มันเยอะกว่านั้นด้วยไม่อยากจะบอก
เอาเท่านี้ก่อน
<laughs> ว่าจริงๆเอาแค่นั้นก่อน
<laughs> เอาเท่านี้ก่อนเออเอาเท่านี้ก่อนอัพอีกสักตัวหนึ่งส่งท้ายสำหรับมิ้นค่ะ
เนี่ยงบดาวแล้วขึ้นเอาขึ้นเอา
มิ้น
ทำเป็นเล่นแต่ไม่ยืนวิ่งได้แล้วนะ ตอนนี้เราเราเราเอาวิ่งออก แล้วก็
เอา moving ออก เพราะว่าพอมันเป็น sideway ออกออก
อืม
อืม
จริงๆมันมันก็ตี downtrend เนี่ยมันเบรกขึ้นมาแล้ว
อืม
แต่ว่า ในความแม่นยำในการเขียน trend line เราใช้ horizontal มันแม่นยำกว่า
อืม
ก็คือเอา horizontal ไปไว้ที่ตรง
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดบาทสี่
ยี่สิบเอ็ดสี่สิบแล้วทำ Wrinkle parallel ไว้ที่ เอ่อ ที่สิบแปดบาทสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ ตอนนั้น
อืม
ชนยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบอยู่ไม่ผ่าน
อืม
แต่ก็ยังยังโอเค ยังมีแท่งเขียวคุมให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ทำ bullish นะครับ bullish divergence ในตัว อาร์ เอส ไอ
อืม
ก็เลย <coughs> มีโอกาสจะเบรกยี่สิบเอ็ด สี่สิบ แล้วกลับขึ้นไปข้างบนที่ยี่สิบห้าได้นะ คือมรสุมของมิ้นจริงๆเนี่ยเนาะที่เขาผ่านมาได้ดีๆ
ก็
ก็คือเขาเพิ่มทุนได้สำเร็จ ก็คือรอดแหละ
อืม
อืม
อ่ะแต่ว่าเบื้องต้นคือให้ให้ผ่าน
รอดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ ขึ้นไปให้ได้ก่อน
ใช่ใช่
อืม
เพราะมัน target มันไกลอ่ะยี่สิบห้าบาท
อืม อ่ะ วันนี้คุณผู้ชมติดตามชมช่วงพี่พงษ์สามร้อยห้าท่าน
เนี่ย
ขอบพระคุณมากนะคะ
ก็บอกแล้วถ้าอ่านข่าวก็ไม่กล้าซื้อหรอกงบหน้าว่าตาย
ใช่ จริง
ถึงบอก
คือ คือถ้าดูข่าวไปด้วยจะจะไม่กล้าหรอกกลุ่มเนี้ย
ถึงบอกต้องดู ก็ต้องดู pure เทคนิคนะครับ
อ่า อ่ะดูดูดู
เพียวเทคนิค อืม
ดูไปพร้อมๆกันวันนี้
ครับ
วันนี้พี่พงษ์สอนตีอยู่เยอะอยู่ ก็น่าจะลองตีกับหุ้นที่คุณผู้ชมมีอยู่ได้นะคะ ส่วนเซ็ตก็
ต้องฝึก ฝึกทุกวันนะวันละสิบตัว ยี่สิบตัว
ใช่ เพราะไม่งั้นบางที
ไม่ง่าย ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สองสามปีกว่าจะเป็นเรื่องเป็นราว
อืม เซ็ตก็ยังนิ่งๆ
นิดหนึ่ง
เซ็ตก็ยังนิ่งๆอยู่แถวนี้ พันสามร้อยยี่สิบห้า
อ่ะดูโอเค ปิด
<laughs>
ปิดหนึ่งสามสามศูนย์ให้ดูทีมจะได้ดูดีหน่อยอืม
เอออ่ะ ถ้าวันนี้ปิดยืนเหนือ พันสามร้อยสามสิบ จะโล่งใจไปอีกเปลาะหนึ่งนะคะ อ่ะ
ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะพี่พงษ์
ครับ ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ ดูกันสำหรับเทคนิคไปนะคะ เพราะว่าวันนี้จริงๆ ถ้าเซ็ตยัง Sideway แบบนี้เราอาจจะต้อง อาจจะต้องไปตีกราฟกับหุ้นรายตัวซะเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้มีประเด็นที่เป็นบวกใหม่ลบใหม่ แต่ว่ามีการประชุมครม.จะมีความคาดหวังอะไรเกิดขึ้นสำหรับหุ้นไทยได้ไหมบ่ายวันนี้หลังจากที่เราเหลือบไปดูยุโรปเปิดลบมา ยุโรปลบอยู่นิดๆ นิดๆ ประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวบ้านเราจะเป็นไง เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันกับคุณกิตพลค่ะ